สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามลาดปลาเค้านะครับ ผมมีของมาอวดแฟน Vortex ครับ ใครที่เป็นแฟน Vortex จะชื่นชอบ ก็คือเจ้าเนี่ยครับ แว่นแว่นกันแดดครับของ Vortex ครับ แต่มันไม่ใช่แว่นกันแดดธรรมดาครับ เพราะว่าตัวนี้นอกจากเป็นแว่นกันแดดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแว่นกันสะเก็ดกระสุนด้วยนะครับ กล่าวคือได้มาตรฐานนะครับของเลนส์เนี่ยได้มาตรฐานการกันสะเก็ดกระสุนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือใส่แล้วดูดี <laughs> ไม่รู้คิดไปเองนะครับ แต่ดูจากในแบบเนี่ยถ้าถอดแว่นออกมาเนี่ยใส่แว่นเข้าไปเนี่ย ผมว่ามันดูดีขึ้นนะฮะพี่พี่เพื่อนจะชอบก็แล้วแต่ทรงเลยครับ เขาออกมาเป็นสองรุ่นเท่านั้นนะครับ รุ่นที่น้องกายใส่ก็คือ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Banshee ครับ
เป็น Banshee นะครับ Banshee เนี่ยจุดเด่นก็คือหน้าก็จะแคบกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ความโค้งของแว่นเนี่ยจะน้อยกว่า ก็อาจจะเหมาะกับคนไทยครับ ซึ่งทำจมูกไม่โด่งอะไรเงี้ยนะครับ
สำหรับผมนี่ไม่ไม่มีดั้งก็จะใส่ตัวนี้จะดีกว่าครับ
ครับ แล้วก็อีกตัวที่ผมใส่อยู่ตัวนี้ก็คือ Jackal นะครับ Jackal ก็คือจะมีความโค้งของเลนส์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ความกว้างของกรอบเนี่ยก็จะมากขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวกรอบเลนส์เนี่ยจะเล็กกว่า จะจะเล็กกว่าแคบกว่า
จะแคบกว่า
ก็ไหนๆก็ขอขิงหน่อยครับ คือผมต้องบอกงี้ ผมว่าเป็นคนที่sensitive กับสายตาเนี่ย sensitive กับเลนส์ที่ไม่ได้คุณภาพมากนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยซื้ออย่างแว่นยิงปืนที่มันเป็นเนี่ยเป็นเป็นแว่นกันแดดเนี่ยมาใส่ขับรถเนี่ยขับไม่ได้ขับสักพักปวดหัวครับ แต่ว่าเลนส์รุ่นหลังๆเนี่ยของแว่นยิงปืนไม่ว่าจะเป็นของ Wiley X ที่เพื่อนบ้านเราขายอยู่ไทยแลนด์ดอเป็นตัวแทนอยู่นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Vortex เนี่ยใส่ขับรถสบายครับ เลนส์เนี่ยถือว่าใสใส่สบายเลยนะครับ คือกล่าวคือก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้ตัวตัวโพลิเมอร์เนี่ยที่เป็นเลนส์เนี่ยมันบางลงนะมันมันจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยมันไม่มีการหลอกตาครับใส่สบายนะครับ ก็สเปคของเลนส์นะครับ อย่างตัวที่กายใส่เนี่ยมันเป็นเลนส์ polarize ใช่ไหมครับใช่
Polarize ครับ
การที่ใส่เลนส์ polarize มันก็จะมีข้อดีอย่างเช่น ในกีฬาตกปลาคนที่ชอบตกปลาจะทราบดีครับ เพราะว่าเวลาเรามองเห็นเนี่ยแสงที่สะท้อนน้ำเนี่ยเราถ้าเป็นแว่นธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่เห็นพื้นผิวข้างล่าง ถ้าเป็นใส่ polarize เนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเห็นทะลุนั้นไปเนี่ยหรือว่าขับรถกลางคืนนะครับผมคนนี้ก็จะใส่แว่น polarize เพราะว่ามันกันแสงสะท้อนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันจริงมันมีสีให้เลือกนะครับ มีอย่างอย่างที่กายใส่มันจะเป็นกรอบดำนะใช่ไหม
กรอบดำครับ
อ่า มันก็จะมีเลนส์บางตัวที่เป็นสีต่างๆด้วยเดี๋ยวมาดูแล้วกันครับ เราอาจจะไม่ได้สั่งมาหมดทุกรุ่นนะนะ เพราะว่าจริงๆเราอยากแค่ชอบว่าแฟน Vortex เนี่ยชอบหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าชอบกันจริงๆเนี่ยสั่งให้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็แว่นตัวนี้ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ยิงปืนอย่างเดียว คือจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นแว่นที่ใช้ติดรถได้เลยครับ ใส่เป็นแว่นกันแดดธรรมดาใช้ในกิจกรรมอื่นๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกีฬายิงปืน ผมว่าข้อดีก็คือเลนส์มันเนี่ยมันกันสะเก็ดกระสุน ก็แปลว่าเรามันให้ความปลอดภัยกับเรา ไม่ว่าจะไปขี่ปั่นจักรยาน สมมติว่ามีอะไรกระเด็นใส่ตาก็ไม่เป็นปัญหาใส่วิ่งนะครับ หรือใส่ทำกิจกรรมทั่วไปนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ถ้ามาสนามยิงปืนก็ใช้แว่นตัวเดียวเลยจบ
จบเลยฮะตัวเดียว
นะฮะ ก็ผมว่าถือเป็นอะไรที่ คุ้มครับ ถ้าใส่แล้วชอบนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็ ดูดีประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้ดูดีจริงป่ะนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่เป็น แฟน Vortex นะครับ ลองแวะเข้ามาชมสิครับ เผื่อถ้าอยากจะหาแว่น แว่นกันแดดใส่ได้ แล้วก็มากีฬายิงปืนนะครับ ป้องกันสายตาเรานะครับ ลองเข้ามาดูครับ แว่นกันแดดแล้วก็กันสะเก็ดกระสุนของ Vortex ครับ Banshee
Banshee ครับ
แล้วก็ Jackal ครับผม ขอบคุณครับผม